ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Stream Stream อะไรวะ Stream อ่า เสียงกรีดร้องอะไรสักอย่างนี้แหละครับ ใน Roblox เนี่ยเดี๋ยวก็เจอเองนะครับ เราก็จะเล่นเดี่ยวก่อนนะครับ เพราะว่ายังเล่นไม่เป็น ไม่ถ้าถ้ามี part ต่อไปเดี๋ยวผมจะหาเพื่อนมาเล่นนะครับ โอเคครับ งั้นเราก็ไปดูไปลุยกันเลยครับ เออ อย่าลืมไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถึงเสียงเสียงไม่มันจะเบาแต่ขอโทษด้วยนะครับ นั้นเราไปดูกันเลย โอเค แล้วก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เนี่ย บริษัท อ่ายินดีต้อนรับคุณ อันนี้คือชื่อเกมนะเนี่ย ดูดูดิ ตรงนี้กดให้ดูอะโอเค วันที่หนึ่งอันนี้ไง ไฟสาย เก็บไฟสาย รับไฟสาย อ๋อ นี่ นี่ไง งั้นเราก็ไปวางกล้องตรงนู้นกัน แล้วก็ เฮ้ย เทสดีจัด เอไอโอเออไม่ใช่เคว้งวางละ แล้วก็กด กด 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 โอ้โห ไปเถอะ โอเค ได้ของแล้วเราก็ไปกันเลย สเกะ กดปุ่ม เอา กดปุ่ม เอา กดปุ่ม อ๋อ เลื่อนนี้ก่อน เย้ ได้เล่นแล้วเราอยู่ที่ไหนอะลงจอดเลยใช่ไหม ลงคันโยกชื่อแจ๋ว โอเค ไอเอโต เปิดไงวะ ไฟสายเปิดไงอะ เปลี่ยนไฟสาย แบตหนึ่งร้อย เปิดไงอะ อ๋อ นี่ไง ไปเลย ไปเลย ไปกันเลย โอเค เอ๊ะ ไฟฉาย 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 เปิด เปิด โอเค อุ๊ย อะไรอะ เราเจอของพี่น้อง หยิบไม่ได้ อ้าว เฮ้ย กล่องอีกแล้ว อ้าว อะไรนักหนาเนี่ย อุ้ย อุ้ย ตัวเหี้ยอะไร โอเค ใจเย็นๆ มันปีนไม่ได้ มันปีนไม่ได้ ลั่นลั่นลั่น go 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 วิตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้นะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย มันตามมา มันตามมา โอเค รอดตรงนี้ได้เหรอ มีแต่ตัวอะไรไม่รู้อะ ให้เรามาทำอะไร ว้าย ตัวอะไรอะ อุ้ย สไปเดอร์ ปีเตอร์ปาร์เกอร์มา ต้องหาที่หลบก่อน ไปทางนู้นดีกว่า โอเค go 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 เฮ้ย อะไรสีแดงอะ ภารกิจของเราคืออะไร ถ่ายภาพบางอย่างน่ากลัวและกลับไปสู่พื้นดิน อ๋อ โอเค เก็บก่อนเก็บก่อน นั่นไง น่ากลัวของแท้เลย อ่ะ นี่ถ่ายเลย สุดหล่อในวัยใส พี่ครับ ยิ้มหน่อยครับ อุ๊ย ยิ้มหวานด้วย หวานขนาดนี้ไม่อยากเห็นเลย กดถ่ายไง ทำไมมันไม่ถ่ายได้อะ ตอนนี้ไงถ่ายละ ยิ้มหน่อยครับ อุ๊ย หล่อเลย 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 ต้องรีบกลับแล้ว โหย สุดหล่อในวัยใสนะหนุ่ม อุ้ย บักขี้ก้ามา บัสนกูไป อุ้ย มันไม่ใช่ที่ปีนเหรอ มาเสียละ ขอสิทธิ์ ไปทางไหน ไม่ ขอไปทางนี้แล้วกัน ไป ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทางกลับบ้านวะ เอาแล้วหลงหลงอ่ะ สุดหล่อขยี้ใจ หลงละ ขอถ่ายแค่นี้พอได้ไหม อย่ากลับเลย เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ โอ้ย ที่นี่ที่ไหน ขอขอขอเลือกแค่ตาเดียวพอนะ ขนลุก โอเคนะทุกคน เราปิดไฟฉายไว้ก่อนเพราะว่า ไฟฉายมันจะแหลก ไม่ไม่ไฟฉายโอ้ย อุ้ย ตัวหอกอะไรบ้างเนี่ยอ้ายว้ายไม่อยู่แล้วพี่น้องครับผมไม่อยู่แล้วนะครับ พี่ขายืมหน่อย อุ้ย ตายเลย ไม่เอาแล้ว กลัวแล้ว ไม่เล่นแล้ว กลัวแล้วไม่เล่นแล้ว <sighs> พอแล้วพอแล้ว ก็พอแค่นี้แล้วกันเพราะว่ากลัว ไม่อยากเล่น โอเคนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นะ เอาให้ถึงห้าสิบซับเพราะว่าไม่มีอะไรหรอก ให้ให้ถึงนะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แป๊บนึงก่อนปิดคลิปนี้ขอดูอันนี้ก่อน เอากล้องหาย อย่าบอกนะต้องไปเอาอะแสดงว่าต้องจบแบบนี้ใช่ไหม โอเค งั้นก็ อ่า บายบาย